นี่นะครับก็ จะพารถไปหลอกนะครับ คัดเดิมนะครับ อืมดูเล่นแล้ว ผาเที่ยงเลยครับผาเที่ยง คัดเดิมนะครับวันนี้มีสตาร์ทเท้าด้วย
ช่วยหายเลยกินเลยกูไปโจ กูแดงมันจังมีดีว่ายกไม่ฮัด
รอรถนะครับ
บ้านไหน บ้านเหรอ